วันนี้นะคะคุณผู้ชม
โห
ขอสปอร์ตสุดๆสักหนึ่งวันค่ะ เพราะว่ารถวันนี้ของเราเร้าใจมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ทาง BENZ K ของเรามีข่าวสารและบริการพิเศษที่จะมาแจ้งให้คุณลูกค้าทราบค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจชมรถเบนซ์ของทาง BENZ K ทุกรุ่นทุกคันวันนี้นะคะ เรามีบริการสไลด์ไปให้ดูถึงหน้าบ้าน พร้อมทีมงานฝ่ายขายไปให้คำแนะนำถึงหน้าบ้านฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่ต้องการบริการดีๆแบบนี้นะคะ สามารถ add ไลน์ค่ะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ อีกหนึ่งบริการดีๆที่เราใส่ใจจาก BENZ NK ค่ะ
และวันนี้ที่เรานำมาเสนอนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอเชิญพบกับอีกหนึ่งค่ายของเราเลยนะคะ กับคันนี้เลย
ใช่แล้วครับ
บีเอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า นะคะ ห้าสองศูนย์ ดี แถมเป็นตัว M Sport ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ เห็นสีอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับผม เป็นสีเทาพิเศษนะครับ Sophiris Grey Brilliant Effect นั่นเองนะครับ สีสวยสุดตามากๆเลย
ใช่ค่ะ ทั้งสวย ทั้งหล่อ ทั้งหรู ทั้งดูดี ทั้งสปอร์ต เหมาะกับชุดแต่ง M Sport มากๆเลยค่ะ
คันนี้ก็อยู่ในรุ่นของซีรีส์ห้านะครับ เป็นห้าสองศูนย์
ค่ะ
ดี นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งตัว M Package นะครับ ตัวชุดแต่ง M Package นะครับ น้องการ์ตูนก็จะมีตัวกันชนหน้า
ค่ะ
กันชนด้านหลัง แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ เป็น M Aerodynamic นั่นเองนะครับผมใช่
แถมคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะ
ใช่แล้วครับ พูดถึงเครื่องยนต์ดีเซลของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
สี่ สูบ twin turbo หมายถึงเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ
อืมค่ะ
แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร
และสำหรับซีรีส์ห้านะคะ ก็เป็นไทป์ขนาดกลางค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้มีความเล็ก แล้วก็ไม่ได้มีความใหญ่จนเกินไป
ใช่
แต่ว่าสมรรถนะของเขาเทียบเข้าซีรีส์เจ็ดได้เลยนะพี่แปน
ใช่แล้วครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่ามี option อะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นสะดุดตานะครับ น้องการ์ตูนไหนลองบอกท่านผู้ชมดูสิครับ
กันชนหน้านี่เลยค่ะ เป็นแบบ
ใช
Air Panel ค่ะพี่แปนสามารถเปิดปิดได้นะคะ
่ และจุดเด่นเขาคือที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ เป็น Big Nose เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า Big Nose นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
มาดูด้านไฟของเขานะครับ ก็จะเป็น BMW Adaptive LED นะครับ
ค่ะ
ช่วยเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มี Auto High Beam Assist ด้วยช่วยไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินั่นเอง กันชนหน้าแบบ M Sport ก็ดูมีความสวยงามเนาะ
Yes.
ใช่แล้วค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ล้อคันนี้ก็มาในส่วนของชุดแต่ง M Sport แล้ว
ก็มีขนาดถึง สิบแปด นิ้วด้วยกันนะครับ เพิ่มความนุ่มนวลและความสวยงามเลยครับน้องการ์ตูน
ใช่แล้วค่ะ สำหรับใครที่กำลังตามหา BMW Series ห้าห้าสองศูนย์ ดี ชุดแต่ง M Sport คันนี้ต้องรีบแล้วนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราตอนนี้เลยนะคะ และนี่ก็คือดีไซน์ภายในที่สวยหรูสปอร์ตทันสมัยสุดๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ นี่เรียกว่าปกตินั่งแต่ใน Mercedes-Benz เนี่ย ก็จะมานั่งนี้ก็เลยรู้สึกแปลกมากๆนะครับ แล้วก็สวยงามหรูหราเรียบๆนะครับผม
ใช่แล้วค่ะเฮ้ยคุณผู้ชมนี่พี่แปนหน้าจอทำไมมีชื่อพี่แปนด้วยอ่ะ
อ้าว อันนี้มันสามารถตั้งค่า user ได้นี่ไหมครับ
ว้า
เราขึ้นมานั่งปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่า
ว
Welcome Japan นะครับ มันก็จะมีหน้าจอเดี๋ยวเรามาอธิบายอีกทีว่าจะมีอะไรบ้าง
อุ้ย
เรามาดูดีไซน์การของเบาะ
ค่ะ
นั่งสบายนะครับ แล้วก็เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าหนังแบบดาโกต้านั่นเองนะครับ
สวยอะพี่แปนแล้วก็สีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ
สวยงาม ใช
แบบให้ความ
่
หรูหราคลาสสิกสุดๆเลยอะค่ะ
ตัดกับสีรถภายนอกที่เป็นสีเทาเข้มนะครับ ดูสวยงามมาก
ใช่
เรามาดูตรงพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยมีขนาดใหญ่จับง่าย
อืม
ที่เห็น
ค่ะ
จุดหนึ่งที่แตกต่างตรงนี้พวงมาลัยของเขาจะเป็น M Sport นั่นเอง
ค่ะ
จะมีโลโก้ตัว M ไว้ด้วย แต่แตกต่างกับตัว เอ เอ็ม จี ของตัว Mercedes-Benz เนาะที่จะไม่มีเป็นโล่งๆ
อืม
ไม่มีโลโก้เขียนไว้ ตรงนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับและตัวหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอ
อ๋อ ค่ะ
Multimedia Command แบบขนาดใหญ่เนาะ
อะฮะ
สิบสองจุดสามนิ้วนะครับ
อ๋อ
และที่สำคัญสามารถ
ค่ะ
touch screen ได้ด้วย
อุ๊ย ดูดิ
นี่
สุดยอดมากเลยอะ
เราสามารถกดได้เลยนะครับ หรือว่าใช้ตัว
ค่ะ
control ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
เรียกได้ว่าแตกต่างจากเบนซ์นะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเทคโนโลยีเขาก็ทันสมัยนะ เมื่อกี้พี่แปนลองปัดมือแวบๆอะเสียงเพลงมันดังขึ้น่มา
ใช เราสามารถใช้ gesture control ได้นะครับ เราจะหมุนเสียงเบาเสียงได้เลยเนี่ยครับ
นี่ไงมาแล้ว
ใช่ เรียกได้ว่า Option ดีมาก ในราคาที่เท่ากันนะครับ คันนี้นะครับก็จะได้
อืม
Option ที่ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง
ใช่
M Sport Package นะครับผมหรือว่าจะเป็นหน้าจอ
ค่ะ
แอล ซี ดี นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวหน้าจอ command ที่เป็นระบบ touch screen นั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ซีรีส์ ห้า อย่างที่บอกค่ะ เป็นขนาดกลางนะคะ เทียบเท่ากับเบนซ์ก็คือ E-Class นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ว่าด้านหลังนะคะ
ครับ
เขาแบบสะดวกสบาย แล้วก็มีแอร์ด้านหลัง แล้วที่ชอบเนี่ยค่ะ trim ด้านข้างของเขาก็มีลวดลายนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีไฟ
ใช่
Ambient Light ด้วยนะ สามารถปรับสีได้ตามแบบที่เราต้องการเลยค่ะพี่แปน
และคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพันกิโลเท่านี้นะครับ
Yes.
และมี บี เอส ไอ ยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลย บี เอส ไอ คืออะไรครับ
ใช่ เรียกได้ว่าอุ่นใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันตัวเครื่องยนต์นะคะ รวมถึงน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆ เขาก็ดูแลฟรีตามระยะกำหนดของเขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ มากสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเลยนะครับ
อื
กับราคาค่าตัวเป็นแค่
ม
สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับคันนี้
ใช่ค่ะ จะไปออกป้ายแดงทำไมมาดูคันนี้ที่เบนซ์เคดีกว่านะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เท่สุดๆ หล่อที่สุดของรุ่น M Sport ตอนนี้แล้วค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาสุดไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมจะเลือกซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หล่อมาก
สุดๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ